ครับกับสวัสดีครับพี่น้อง พบพ้อกันกับช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยคือเก่าเนาะ เช้านี้พากันมาเอานกออกมาเทศเบิ่งครับ เอามาสี่ตัวตัวที่สามมาครับมากับเซียนล่องครับเซียนล่องใส่ไปพุ่นครับสงสัยนกกาเว้าถือครับของเซียนล่องเจ้าเสือผาครับแลนปานจรวดเลยครับพุ่นฮ้องกากากอยู่ครับพี่น้องแต่ว่าผมใส่ไปพี่ครับพี่ตัวนี้ครับ ตัวของผมบ่มีนกป่ามาครับเซียนล่องมาแล้วมีธุระมื้อนี้สิเข้าอำเภออยู่ครับก็เลยพากันมายามเช้ามื้อนั้นมาต้อนรับนายกอยู่นี่นกขันดีมาแล้วครับเจ้าเสือผาครับจัดแต้มให้แล้วครับเจ้าเสือผาแต่ว่าเสียงฮ้องคือจังเสียงดังเด้อพี่น้องพุ่นนกหยังละบาดนี่ฮะของแท้บ่
ของแท้ของแท้
มันไปตอนไหน
ดักแล้วเฮ้ย
เว้ย
ว่ายุ่งคือเงี้ยว่ะ
มันเงียบ
จะขี่ได้เนาะ
โอ้ยมันฮ้องแต่บีบปากมันเถอะแม่
จะไม่ขี่ได้
โอ้ยพี่น้องเซียนล่องเจอเจ้าเสือผาแล้วครับนกกระเว้าโตผูครับนี่กระเว้าดำพี่น้องนั่นเฮ้ยบานมันที่เอานกอีกบ่ละบานนี่
ไปแล้วกินปีกแตกจนเบิด
ฮะ ดิ้นปีกแตกเบิดเลย
ดังแตกบ่ตู้วายุคือบ่ขันวะ
ฮะ
วายุคือบ่ขัน
มันก็หมานแท้เว้ย
ตัวนี้หกเตี้ย
แต้มที่เท่าไหร่แล้ว
หกครับ
แต้มที่หกหรอเจ้าเสือผา
ครับ
ได้เลี้ยวตันโตกับตันดำปึ๊ดเลยบานนี่เอาปลดออกปลดปลดพะเนียดอันนี้ออกปลดออกจากอันนี้โอ้ยที่สวยบ่ละวังวังสองสามมือก็แล้วเข้าบ่
แม่น
โอ้ยคันนี้ง่ายบ่น้อบานนี่ปลดแล้วก็วางพะเนียดลงถุงเขียวอยู่ใส่ละบานปล่อยมันบ่สิเอาไปเมื่ออยู่บ่
ปล่อยปล่อยผมบอก
ฮะ
บอก
เย้ย
ตายตายตายโอ้ยขันอยู่เนาะ
ขันให้อีกบ่น้อบานนี่เอาปลดปล่อยคืนสู่ธรรมชาติมันไปมันเข้ามาอีหยังเฮ้ยแนวบ่อยากได้ก็มาพี่น้องเอ้ยบานนี่เจ้าเสือผาหมานไปทั่วทีบ
ว้า ว้าว
เอา เอา
จำจำเลย
<laughs>
จำเลย
ฮะ
จำเลย ผมมันเลยเดี๋ยวมันงับ
โอ้ยบีบปากมันหน่อยแม่
มันงับมันเคยจับปวดผมด้วย
ฮะ
เคยปวดผมด้วย
โอ้ย
บอกที่ยัง
เออเออเออ มา
โอ
กำขามันลงไปมานี่
้ ตัวนั้นแม่แม่ รีดไล่ไหม
กำขามัน จับขามันก่อน
โอ้เดี๋ยวแข่งไงวะ หรือเอาวะ
ปล่อยปล่อย
ไปวะ
เจ้าไปยัง ปล่อยคืนสู่ทำเอาปลดออกแล้วแม่ ตีไม่ออก ดึงนิ้วมันออกมันงอเนี่ยดีๆนี่
โอ้รีบคือแหลมใช่ปะ ว่ามันเลี้ยวเว้ย ฝากไว้ได้เลยฝากไว้เด้อ
เอาขาไปปลดปีกมานี่ ปลดออกแค่ละครั้ง ปลดทางนี้มัน ด้วยดีจวนบ่ไปเขานกพ่อใหญ่
โอ้เสียดายครับขนาด
แต่ย้อนนกเขามันบ่มาใกล้เด้อ
มายุงก็มาขันวะ
กำปากมัน กำปากไว้
โอ้ตายตายขี้แค่เลย
เฮ้ย ขี่ใส่กี่เฮ็ดจังได
ครับ
นี่เอาเลี้ยวตัน เลี้ยวตันเสี้ยนล่อง เฉลยเจ้าเสือผาครับแต้มที่หก แต่ว่าตัวนี้ก็จะปล่อยขึ้นสู่ธรรมชาติพี่น้อง ให้เพิ่นอันนี้ไป หันหน้าไปทางพี่ เดี๋ยว ไปปล่อย ไปแล้วครับปุ่น โอ้
เม็ดที่คำสิวะ
หมดคำสิเว้าไว้สั่นเสี้ยนล่องเพิ่นว่า
โอ้
เป็นไดละบาดบดหัวแตกหัวแตนเบิดบ่ ฮะ
ดังปีมันเหมือนดินไร
เอ้ยบาดนี้ดิน เฮ็ดแคบแมบอยู่ครับพี่น้องเอ้ย ย่าน เจ้าเสือผาครับ แต้มที่หก โอ้ดินขนหยองเบิดครับ
มันขนาดเลย
ฮะ
มันขนาด <laughs> แต่ที่พวกนี้นกเอา
แต้มที่หกหมานที่เอาเอาสักตืมเลยบาด
บ่ไปอยากดอกสิ
ขันให้ง่ายบ่รู้บาดนี่ เจ้าเสือผานี่ก็สามปีสี่ปีนี่พี่น้อง อายุกงเพิ่น แต่ย้ายเข้ามาในค่าย มานำผมกับบ้านในนี่อยู่เซียนล่องไปเอามาแล้วก็ได้หกแต้มนี่แหละพี่น้อง เอา ห่อผ้าเพิ่นเมื่อตัวเฮาบ่เป็นตาหมานดอกแบบนี้
<laughs> โอ้จนขี่ใส่แล้วเฮ้ยมึงด้วย
โอ้มันก็ฉี่ตัวมัน ติดปะเนี่ยเนาะมันย่านตายเนาะ มันดิ้น เอา มื้อนี้คือสิบ่หมานดอกครับพี่น้อง เทศ นี่เบิ่งแล้วหมานแต่เสี้ยนล่อง พุ่น นกผมก็ขันอยู่พุ่นครับพุ่น ต้นพุ่น แต่ว่าบ่มีนกเข้ามาหาครับ นกบ่ข้ามฝั่ง ต่ออยู่ตีนบ้านใกล้ๆทาง ตำบลนี่ครับทางท่อง เอา เอาขนหยังมันออกให้มันเบิด
โอ้อันนี้ว่าเฮ้ย
นี่หยัง
มึงเอิกมัน
เอิกเป็นหยังบาด
เด็
เป็นนี่หยังล่ะเนี่ย เอิกคือเป็นขนตูนตูนออกมาจังซั่น
อีบาตัว
ฮะ
ดินไร
เฮ้ยหรือนกกระเว้าไปหยุมมันอยู่บ่
บ่นะมันถึงอีผิดดิ
เอาเอาขนเอาหยังออก
ยมหัดบ่ล่ะ
หมานแล้วล่ะ
เห็นหกโอ้มันนกเขาเลย
เอา หลังจากกับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงเท่านี้พี่น้อง คลิปหน้าพ้อกันไหมเซียนล่องหมานแล้วครับ
เอาไว้จะเป็นนกเขา
จัดแต้มที่หกหลิวตัน อืมบ่มีกูกเลยห้องดังครับ เอาลาพี่น้องเพิ่น
ครับครับ
อืมครับ
โอ้ วายุสมมันคู่มันคู่ยังวะ
อืม
สมมันคู่ล่ะ ว่ามันถึกอะ คู่แล้วมันเหียกกันปะ มันขี่ใช่ไหม ได้ กันหนีปะเนาะ เดี๋ยว